ว่าน้ำอันนั้นแหละ
น้ำแผงโซลาร์เซลล์
เออใช่ ฉีดไปเรื่อยๆเลย โอ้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 หยอกกันหยอกกันวิ่งวิ่งวิ่งโอลหมานเลยตอนนี้ วิ่งโอลหมานเลยเมตตากับมหาเฮงจ้า โอ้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 ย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 เตะกันอีกด้วยนะคะเนี่ยเตะกันด้วยล่าสุดพามาอาบน้ำอยู่หลังบ้านนะคะเตะกันสนุกสนานกันมากเลยหยอกกันเล่นค่ะ ภาษาเด็กค่ะดูขา ดูขาหลังก็พอซ้ายขวาซ้ายขวา ทั้งเมตตาทั้งมหาเฮงเลยค่ะสนุกมาก สนุกมากหยอกกันสองคนดูพี่เฮงเอาขาเตะน้อง
เอาเตะน้องทำไม
เฮง
ไม่เอา
เตะน้องทำไมครับพี่เฮง อ้าว อ้าวอย่าไปเตะน้อง จะไปเตะน้องสิ
เอ๊ะ
จะไปเตะน้องสิลูก เนี่ย <laughs> หยอกกันแรงตามภาษาเขานะพลังเยอะ ได้เล่นน้ำแล้วก็เหมือนกับว่าได้เล่นน้ำฝนไงเหมือนเด็กน้อยได้เล่นน้ำฝนเขาก็สนุกอ่ะ สนุกสนาน เออ เออ เออยังอีกจอดยังอีก จอดยัง สีสุกโอ้เออ
ไม่เอาหน้าน้อง
เออ เออ งานอ่ะงานอ่ะเออเนาะขี้อ่ะขี้ก็ไหล โอ้อาบน้ำด้วยขี้แตกด้วยจ้ะ เมตตาบอกหนูขี้ก่อนแป๊บหนึ่งพี่เฮงอย่าเพิ่งถีบหนูนะคะ พี่เฮงอย่าเพิ่งถีบหนูนะคะหนูขอขี้กันแป๊บหนึ่ง นี่ก็นอนแบบไม่กลัวเขาเตะเลย
เดี๋ยวเขาเตะเอา
<laughs> เตะโดนควาน
มันไม่ได้โดนเองนะโดนข้า
โดน <laughs> จะโดนแมนแล้วล่าสุด ขี้ติดตูด
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ เฮ้ย ล่าสุดไม่ใช่ไล่หมาแล้วไล่คนแล้วนี่ เมตตาบอกว่าโอ้ยหนูขี้ไม่ออก พี่เฮงไปเตะน้องทำไมเนี่ย
เอง
อ้าว
เอ้ย โอ้ตัดใส่แล้ว
เออพี่อย่าเตะหนูนะ พี่เฮงอย่าเตะหนูนะ พี่เฮงอย่าเตะหนูนะพี่เฮง
เดี๋ยวมันหักเอง เอง
โดยดีมั่งมีมันก็ยืนมอง
มังมีก็ยืนโล่อยู่นี่
มั่งมีเขาเตะเองแล้วมั่งมีเขาเอาขาหลังเตะเองแล้ว นู่นไปวะไปให้เขาเตะวะไป ไปวะหนูเขาจะเตะแล้วนู่นไป ไปวะเขายืนเตะเองแล้วนั่น มังมีมังมีมังมี มาทางนี้มา โอ้เล่นน้ำสนุกสนาน อ่ะจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บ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 
เอาไปเลย
ถูกใจแล้วเล่นน้ำนี่ ถูกใจเล่นน้ำ กินน้ำก่อนเนาะ
มา มามามา
<laughs> วันนี้ สองเชือกมาเล่นน้ำนะคะอยู่หน้าบ้านปกติช่วงเย็นนะคะ แมนเขาจะพามาเล่นน้ำอาบน้ำ ให้สองนางเนี่ยค่ะดู โยกกันเบียดแล้วพี่ก็โยกน้องแรงด้วยนะพี่เฮงนี่ ดูพี่เฮงเมตตาก็ขยันเอาตัวไปถูพี่เฮงด้วยนะ โอ้ยสนุกสนานกันเลยคิดว่าเล่นน้ำฝนกันนะคะเนี่ย โอ้ยสนุกสนุกสนุกเมตตาก็ สนุกสนานกันเลยจ้า <laughs> เมตตา ยกหางให้พี่เฮงอย่างเดียวเลยจะขี้ใส่หัวพี่เฮงหรือเปล่า ทำท่าเหมือนจะขี้ใส่หัวพี่เฮง <laughs> จ้าเมตตาสวัสดีค่ะ
ตาสวยแล้วตาสวย
จุ๊บจุ๊บค่ะ
เสียง
นี่เสียงขี้เกียจนะเมตตานะ ไอ้อ้วน ตอนนี้หุ่นดีแล้วนะคะไม่อ้วนเหมือนเดิมแล้ว แต่สูงขึ้นนะคะ ดูสองคนยี่สองคน ดูสองเชือกเล่นน้ำก็มีความสุขไปนะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ๆคะ เมตตามาทางนี้มา หาน้ำมานี่มาเมตตา
มาสาวมา
สาวเร็วสาวใครชื่อสาว
มาสาวมา มาสาวมามาเบนมาเบนมาสาวมา สาว สาวเลยมามามา
หยอกหยอก
กินเหรอกินเหรอ
ขนายหลุดบ่นี่หายไปหมดเลย
อย่าแย่งน้อง ยังไม่โผล่โอ้ยโผล่หน่อยนึง
มันหัก ต้องจับให้หน่อยบ่อยๆเลย
ครับฝั่งนี้
เอ๊ะ
ฝั่งนี้ไม่มีแต่ฝั่งนี้มัน
อยากให้จับพี่เฮงนะ โอ้ยอยากให้จับนะ
อยู่ในเนื้ออยู่
อยากให้จับหนูนะ เมื่อคืนฝนตกหนักเขาเล่นโคลนกันสนุกสนานเลยแหละ
คนแบบ
เล่นอยู่หลังบ้านเลย
ไอ้เหยียบทำไมสาว เล่นอะไรอยู่
นี่คนยังชอบรัดยางเหยียบสายยางเด้อ
ดู
เมตาชอบเหยียบสายยางทำพังไปหลายรอบแล้วนะ พี่เฮงเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับผ
เสียงเรื่องนี้เสียงครับผม
ม เสียงเลยเสียงเสียงครับเสียง
ครับผมเสียง
อ้าว
เสียง
เสียง
เสียงดิ
เสียงครับเสียง
ครับครับครับดิ
เออเสียงน่ารัก เสียงน่ารักเสียงน่ารัก
จะกินหรือจะเล่นนี่
<laughs> ดูแล้วน่าจะเล่นมากกว่า
นะสาว จะกินจะเล่น
โอ้ดูสาวดูสาว
ปล่อยให้เขาได้เล่นได้ผ่อนคลายหน่อย พอ
เออมีความสุขเลย
อยู่กับหลักนาน
พี่เฮงก็จะไปเบียดน้องอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ย น้องเขาจะแบบนั่งหน่อยก็ไม่ได้ ถูตัวหน่อยก็ไม่ได้ สาวๆก็ต้องถูตัว โอ้ยมีความสุขจังเลยโอ้ มีความสุขครับ
เป่าเลยเป่า กิน
เข้าเป่าได้นะ
เป่าได้ เป่าแล้วแต่เป่าไม่ค่อยแรง
ขี้เกียจทำมากกว่า
ครับน่าจะขี้เกียจทำ
เออ สองคู่หูนะคะ เมตตามหาเฮงนะคะพี่ๆค่ะ ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะดูไปก็มีความสุขไปนะคะ หางนี่คือโดนตัดไปเมื่อวานนะคะก็เลยด้วนหน่อยนะคะ หางด้วนกันทั้งคู่เลยจ้า หันตูดให้ด้วยเหรอมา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  มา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  หันหน้ามาทางนี้ครับ
ครับรอๆเร็วไหนไหนครับรอๆหน่อยดิ
ครับ
เอาเสียงดีๆเสียงดีๆหน่อยครับรอๆบนสูงด้วยเสียงดีๆ
บนสูงบนสูง
ครับ เสียง
เสียง
เสียงเร็ว เอาเป่าเป่าเร็ว
เป่าเลยเป่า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 
เป่าเนี่ยบนสูงนี่ดิ
เป่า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 ให้จอดเลยเป่าให้จอดเลย
เป่าเลย
เป่าเป่าเป่า เป่าให้ตัวเอง
เอาไหมเอาดีๆ
เป่าเป่า
เป่าเร็ว เป่าเร็ว
เป่าเป่าเป่า
ขี้เกียจ ขี้เกียจทำ
ทำได้ทุกอย่างแต่ขี้เกียจค่ะ
แต่ขี้เกียจ
ทำได้หลายอย่างมากๆ แต่ขี้เกียจ
ลงไปด้วย
<laughs>
มันไม่โดนเอง
มันโดนควานแทนแล้วทีนี้
โดน
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีความสุขมีความสุข ได้เล่นน้ำ ท่านใดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเขาจบไลฟ์สดเพียงเอยเขาจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า